สำหรับวันนี้ใครที่กำลังรอสินเชื่อจากธนาคารออมสิน เร็วๆนี้จะมีการเปิดนอนแบงค์เพื่อปล่อยสินเชื่อส่วนบุคคล ใครสมัครได้บ้างและจะให้บริการตอนไหน ตามมาดูในคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยกับ THANYARAT CHAD-HAI ในวันนี้ไม่มีสินเชื่อมาแนะนำนะคะ แต่จะมีข่าวสารมาแจ้งให้ทราบ เกี่ยวกับสินเชื่อของธนาคารออมสิน ซึ่งเร็วๆนี้ธนาคารออมสินเตรียมเปิดบริษัทลูกขึ้นมาอีกหนึ่งแห่ง เพื่อมาประกอบธุรกิจนอนแบงค์เพื่อจะปล่อยสินเชื่อส่วนบุคคล ให้สามารถสมัครผ่านแอปพลิเคชัน หรือที่เรียกกันว่า Digital Lending รู้ผลเร็วภายใน 1 ชั่วโมง ซึ่งหัวข้อข่าวนี้นะคะ ธัญรัตน์ได้อ่านเจอในเว็บไซต์ของกรุงเทพธุรกิจ ซึ่งมีเนื้อหาที่น่าสนใจมาก และคิดว่าจะมีประโยชน์สำหรับหลายๆคนที่ไม่สามารถเข้าถึงสินเชื่อได้ค่ะ ซึ่งเนื้อหาข่าวนี้นะคะจะเป็นของวันที่ 4 เมษายน 2566 ค่ะ ก็ขอขอบคุณสำหรับข่าวสารดีๆจากเว็บไซต์ กรุงเทพธุรกิจค่ะ สินเชื่อของธนาคารจะเน้นลูกค้าโดยเฉพาะคนที่ทำอาชีพอิสระ เช่นลูกจ้างแรงงานหาเช้ากินค่ำค่ะ เพื่อให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนในระบบได้ง่ายมากยิ่งขึ้น โดยจะเป็นการปล่อยสินเชื่อในรูปแบบดิจิทัล หรือที่เรียกกันว่า Digital Lending ค่ะ ซึ่งจะเป็นการทำแอปพลิเคชันขึ้นมาใหม่ และแยกออกจากแอป MyMo ของธนาคารเพื่อปล่อยสินเชื่ออย่างชัดเจนค่ะ ซึ่งสามารถพิจารณาสินเชื่อได้อย่างรวดเร็ว หรือภายใน 1 ชั่วโมง สำหรับจุดเด่นของสินเชื่อส่วนบุคคลนี้นะคะ เป็นไปตามคาด นั่นก็คือดอกเบี้ย เขาจะดึงดอกเบี้ยให้ถูกลงกว่าท้องตลาดลงมาอีก 5% ซึ่งปัจจุบันนี้ดอกเบี้ยสินเชื่อส่วนบุคคลในตลาดเพดานต้องไม่เกิน 25% ต่อปี สำหรับนอนแบงก์ของธนาคารก็อาจจะดึงดอกเบี้ยลงมาไม่เกิน 20% ต่อปีค่ะ และนอกจากนี้ธนาคารออมสินยังมีแผนที่จะเปิดให้กู้สินเชื่อรายย่อย เพื่อประกอบอาชีพภายใต้การกำกับ หรือ Nano Finance ค่ะ ซึ่งเพดานดอกเบี้ยจะอยู่ที่ไม่เกิน 33% ต่อปี และอย่างที่บอกไปว่าเขาจะดึงดอกเบี้ยให้ถูกลงอีก 5% ในส่วนของธนาคารออมสิน ดอกเบี้ยจะอยู่ที่ไม่เกิน 28% ต่อปีค่ะ ในฐานะตัวเราก็เป็นลูกค้าก็มีความสงสัยค่ะ ในตัวของธนาคารเองและตัวของนอนแบงก์เอง ได้เปิดสินเชื่อออกมาจะเป็นการชนกันหรือแย่งลูกค้ากันไหม ทางด้านผู้อำนวยการของธนาคารออมสินได้แจ้งแบบนี้ค่ะ โดยการทำธุรกิจสินเชื่อรายย่อยผ่านนอนแบงก์จะทำควบคู่ไปกับการปล่อยสินเชื่อของธนาคารออมสิน โดยจะไม่มีการแย่งลูกค้ากันแน่นอน เบื้องต้นถ้าหากใครสนใจสินเชื่อ ต้องมาติดต่อที่ธนาคารออมสินก่อน หากเป็นลูกค้าชั้นดีหรือว่าเครดิตดี อยู่ในเกณฑ์ที่แบงก์ให้สินเชื่อได้ ก็จะรับเป็นลูกค้าของธนาคารออมสิน แต่ถ้าหากลูกค้าไม่ผ่านเกณฑ์การพิจารณา ลูกค้าจะถูกส่งไปยังบริษัทลูกแห่งใหม่นี้ค่ะ ที่สามารถรับความเสี่ยงได้สูงกว่า ก็จะปล่อยให้กู้สินเชื่อผ่านช่องทางดิจิทัล สามารถเลือกใช้บริการได้ทั้งสินเชื่อส่วนบุคคล หรือสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ค่ะ และพอมาถึงข้อมูลตรงนี้หลายๆ คนอยากจะทราบว่า แล้วจะเปิดให้บริการในตอนไหน โดยในตอนนี้คณะกรรมการของธนาคารได้ทำการอนุมัติเรียบร้อยแล้ว ขณะนี้อยู่ในระหว่างการขอใบอนุญาต ประกอบกิจการจากธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ คาดว่าจะเริ่มเปิดให้ดำเนินการในไตรมาสที่ 3 ของปี 66 นี้ค่ะ ก็จะอยู่ประมาณเดือนกรกฎาคมสิงหาหรือว่ากันยา เมื่อได้รับการอนุญาตจากธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วจากนั้น ก็จะนำใบขออนุญาตไปขออนุมัติกับกระทรวงการคลังอีกครั้งค่ะ และนี่คือข้อมูลข่าวสารที่สรุปมาให้ฟังกันในวันนี้ค่ะสำหรับข่าวสารของสินเชื่อใหม่ที่กำลังจะเปิด ทั้งสินเชื่อส่วนบุคคลหรือสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ THANYARAT จะคอยหาข้อมูล และอัปเดตข่าวสารหากมีความคืบหน้ายังไง จะรีบมาแจ้งให้ทราบอีกครั้งค่ะ และวันนี้ THANYARAT ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ